พูดถึงการเปิดตัว C-verse ในครั้งนี้นิดนึงค่ะถือว่าเป็นครั้งแรกของโลกเลย ที่มาที่ไปแล้วก็เอ่อมุมมองของการพัฒนาในการช้อปปิ้งครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ทาง เซ็นทรัลรีเทล เองอะนะคะ เราต้องการจะเป็นผู้นำในการนำเทคโนโลยีและนวัตนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามานะคะ เพื่อสร้างประสบการณ์การช้อปปิ้งและการบริการที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าของเราอะนะคะเอ่อก็คือผ่านตัว CRC Immersive Retail Platform ที่เราต้องการจะเชื่อมทุกช่องทางการช้อปปิ้งเข้าไว้ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์หรือ Virtual Store กรณีของ C-verse เนี่ยก็เป็นโปรเจกต์ภายใต้ตัว Central Retail Immersive Retail Platform นะคะ ซึ่ง C-verse ก็คือแอปพลิเคชันที่ให้ลูกค้าสามารถมาช็อปได้ในโลกเสมือนจริง เป็น Digital Retail Twin ที่หน้าตาเหมือนกับโลกจริงเลยอะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็นโครงการแรกที่เราจะเริ่มทำก่อนที่สำหรับที่ Tops Tops Club นะคะเอ่อเราเริ่มทำที่นี่ก่อนเพราะว่าเราเชื่อว่า Tops Club เนี่ยมีสินค้าหลากหลาย แล้วบังเอิญมีอยู่ที่สาขาแค่สาขาเดียวที่พระรามสองก็เลยคิดว่าเป็นหนึ่งในช่องทางที่จะเป็นการสร้าง virtual store หรือ digital twin store ขึ้นมา เพื่อลิงก์กับ omni channel คือการขายหน้าร้าน หรือการขายผ่าน Tops Club App หรือผ่านทาง personal shopper ผ่านทาง ไลน์ เข้าไว้ด้วยกันนะคะ ก็อยากจะเป็นที่แรกของโลกที่สร้างเอ่อประสบประสบการณ์การช้อปปิ้งแบบใหม่ ให้ลูกค้าได้ engage กับ product ในรูปแบบใหม่ขึ้นมาค่ะของโลกค่ะ
การเห็นพูดบนเวทีมันจะมีการเชื่อมต่อกับความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมเข้ามาด้วยใช่ไหมคะการต่อไปหรือการเขาอนามัย
ใช่ใช่ค่ะเอ่อคือ เซ็นทรัลรีเทล ให้ความสำคัญกับ sustainability มากนะคะอ่าการทำลักษณะเป็นเหมือน C-verse ขึ้นมาก็มันก็จะช่วยในการเน้นเน้นของการที่ลูกค้าสามารถช้อปปิ้งได้ไม่ต้องเอ่อไม่ต้องขับรถไปคือก็เป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งสำหรับลูกค้าที่ทำให้สะดวกสบายขึ้นแล้วก็ช่วยเรื่อง sustainability ด้วยส่วนหนึ่งเอ่อที่สำคัญเนี่ยเราก็ต้องการมอบประสบการณ์ช้อปปิ้งที่เอ่อที่ต่างจากที่อื่น นวัตกรรมช้อปปิ้งแบบใหม่ๆให้กับลูกค้านะคะเพราะลูกค้าเองก็มีเอ่อความต้องการหลากหลาย แล้วก็เราต้องการจะช่วยเอ่อคู่ค้าของเราก็คือ brand partner ของเราเองค่ะให้มีช่องทางการจำหน่ายสินค้าในหลากหลายรูปแบบมากขึ้น ไม่ใช่แค่เอ่อมีนอกจากจะเอ่อจำหน่ายสินค้าผ่านทางหน้าร้าน ผ่านทางออนไลน์ก็สามารถผ่านทางตัว C-verse ของเราอะนะคะหรือ Digital Twin Store ของเราได้ด้วยค่ะ
ตั้งเป้าปีนี้น่าจะเห็นการดาวน์โหลดมากน้อยแค่ไหนคะ เป้าปีนี้การดาวน์โหลดน่าจะมีมากน้อยแค่ไหน
เอ่อเราตั้งตั้งว่าถึงสิ้นปีนี้จะมีดาวน์โหลดประมาณ สามหมื่น สามหมื่น ดาวน์โหลดค่ะค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวนำร่องอะนะคะ ตัวเริ่มต้นหลังจากนี้เราก็จะเอ่อถ้าได้การตอบรับที่ดีเราก็จะขยายต่อไปใน category ต่างๆ นอกจาก Tops Club ก็อาจจะทำเอ่อไปไปที่ category เช่น category ด้าน beauty นะคะถ้าทำโลกทำโลกเสมือนจริงที่ขายของ beauty หรือว่าเป็นโลกเสมือนจริงที่ขายของ beauty product ต่างๆ ให้กับลูกค้ามาช็อปได้ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ
เติมไหม
ตอนต้นต้น